ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่ามือถือสำหรับใช้กดงานแอปพลิเคชัน Lalamove กันนะครับ ก็ผมได้รับการแนะนำวิธีนี้มาจากเป็นพี่ๆที่ขับที่เป็นคนเก่าในอ่าที่เขาขับอยู่ก่อนหน้าเราแล้ว เขาก็แนะนำวิธีเรามานะครับ ผมก็เพิ่งเป็นคนใหม่เพิ่งขับได้ไม่นานเหมือนกัน ก็เดี๋ยวอ่าผมก็ได้รับการแนะนำวิธีมา ผมก็จะเอาวิธีเนี้ยมาบอกเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นคนขับใหม่ๆที่เพิ่งผ่านการอบรมมากันนะครับ เดี๋ยวเรามาบอกกันเลย เริ่มแรกเราก็เข้าไปที่การตั้งค่ามือถือ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรา จากนั้นก็เลื่อนไปหาคำว่าหมายเลขบิลของเครื่องผมก็จะอยู่ข้างล่างสุดเลย ก็ให้เรากดไปที่หมายเลขบิลเนี่ย จนมันขึ้นคำว่าโหมดพัฒนา ของผมใส่รหัสพินไว้ ผมก็ต้องกรอกรหัสก่อนนะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาแล้วเรียบร้อย ให้เรากดย้อนกลับมาแล้วก็ไปที่เกี่ยวกับตั้งค่าเพิ่มเติม หรือว่าของผมโทรศัพท์ผมก็จะขึ้นว่าคำว่าระบบ อ่ะแล้วเราก็มาที่ตัวสุดท้ายขั้นสูง แต่บางอ่าเขาบอกกันนะครับ โทรศัพท์แต่ละคนมือถือแต่ละคนแต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ในคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติม อ่ะเรากดเข้าไปในขั้นสูง แล้วก็หาที่เขียนคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือบางรุ่นบางเครื่องก็จะเขียนคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาหาไอ้ที่อยู่ที่มันจะเขียนคำว่ามันจะอยู่ประมาณกลางๆหน้านะ เขียนคำว่านี่ครับผม อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่าง อัตราการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพ อัตราความเร็วตามตัวสร้างภาพเคลื่อนไหว คือค่าเริ่มต้นมาเลยอ่ะ มันจะให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ หมดเลย ทีนี้อ่ะที่เราจะมาปรับอ่ะ ก็คือปรับให้มันเป็นศูนย์ให้หมด เพื่อให้เพื่อปิดแอนิเมชันของการเคลื่อนไหวของหน้าต่างอ่ะทิ้งไป ความหมายของเราก็คือมันทำให้หน้าต่างเด้งขึ้นมาเร็วขึ้น หรือว่าการปรับเปลี่ยนฉากเร็วขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เริ่มแรกก็คือกดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมมันเด้งขึ้นมา กดปุ๊บมันเด้งขึ้นมา แต่ถ้าเราเลื่อนสักเจ็ดแปดอย่างเงี้ย ลองดูนะ กลัวมันจะขึ้นมาเห็นไหม มันก็จะค่อย smooth smooth ขึ้นมาช้าๆ อย่างเงี้ยกลัวเราจะกดงานได้ก็คือคนอื่นเขาเอาไปเอางานตัวนั้นไปแล้ว ก็เราก็จะปรับให้มันเป็นศูนย์ไปเลย ใส่ศูนย์ให้หมดเลย ศูนย์ให้หมดเลยนะครับ ก็เรียบร้อย ก็ ความกว้าง อันนี้เดี๋ยวผมปรับเป็นค่าเดิมมันก่อน เพื่อจะได้ให้เห็นภาพ ค่าเดิมของผม อ่า ค่าเดิมส่วนใหญ่หน้าจอโทรศัพท์ หก นิ้วขึ้นน่ะ ก็จะอยู่ประมาณความกว้าง สามร้อยเก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบ หรือประมาณ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเข้าแอป Lala กันนะ ก็ย่อจอก่อนนะครับ เริ่มแรก แล้วก็ย่อจอมันก่อน แล้วทีนี้เรามาดูเห็นไหม หน้าจอมันใหญ่ หน้าจอมันใหญ่มากเลย อ๋อ เดี๋ยวผมทำอีกอย่างให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมปิดจอไปก่อน แสดง มันหายไปไหนวะ แสดงตำแหน่งของตัวชี้ อ๋อ นี่ครับ คือ ผมจะให้ดูว่าผมแตะตรงไหนบ้าง อ่า เดี๋ยวเราย่อ ย่อจอของแอป Lala กันก่อนนะ เห็นไหม หน้าจอมันกว้าง อ่า ทีนี้เราต้องการแตะนิ้วอะแค่จังหวะเดียว ตรงเนี้ย ทีนี้มันกว้าง เราก็ต้องเวลางานมันเด้งขึ้นมา เราต้องมากดข้างบนข้างล่าง แล้วก็ตรงใต้เลขศูนย์ อย่างเงี้ยคือไม่ทันเพื่อน แอปเนี้ยคือมันต้องใช้ความเร็ว ความเร็วมากนะ คือแล้วถ้าเราจะรับ ถ้าเราจะนั่งอ่านแบบทุกอย่าง คือมันรับงานไม่ทันหรอกครับ อันนี้คือผมพูดจากใจจริงเลย ที่ผมได้ลองวิ่งดู ทีนี้เราจะต้องการกดแค่ กดแค่ตรงเนี้ยจังหวะเดียวเนี่ย คือกดแค่ตรงเนี้ยจุดจุดเดียวเนี่ย ให้ ให้ครบสามครั้งเลยเนี่ย เราจะต้องตั้งค่ายังไง ก็เนี่ยครับ ผมก็จะมาแนะนำก็คือ เราก็เข้าไปที่ไอตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับ อ่า ตัวเนี้ยครับ ความกว้างที่เล็กที่สุด ก็ให้เราปรับลงมา สักประมาณ สามร้อยยี่สิบ เลย สำหรับผู้ อ่า โทรศัพท์ที่มือถือ อ่า หน้าจอกว้าง หก นิ้วขึ้นไปนะครับ ก็จะปรับประมาณนี้แหละ ก็เนี่ยครับ หน้าจอมันก็จะเหมือนซูมขึ้นมาอีก ซูมใหญ่ขึ้นมาอีก ทำให้เราสามารถกดงานที่จังหวะเดียวตรงนี้ได้เลย มันก็จะเด้งสามจุดอะ สามที่ โดยใช้นิ้วเรากดที่เดียวอะ สามครั้งได้เลย แล้วทีนี้เราก็จะสามารถเห็นราคาอยู่ตรงใต้ช่องแชทบริเวณนี้ได้ด้วย ก็เดี๋ยวดูนะว่ามันงานมันเด้งมา มันจะเป็นอย่างนี้ไหม เอาแล้วรอดูก่อนนะครับ เนี่ยเวลา เวลาทำคลิปอยู่ในงานไม่เด้งเลย ที่ตอนที่เราไม่ต้องการอะไรงานเด้งดีจังเลย ก็เนี่ยนะ เห็นไหมร้อยแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ แล้วเรากดงานได้ด้วยจังหวะเดียวอย่างเงี้ย พองานเด้งขึ้นบน เห็นไหม อ่าเดี๋ยวอย่างตัวอย่าง เรากดแค่จังหวะเดียวอย่างเงี้ย กดจังหวะเดียวอย่างเงี้ย ก็เป็นเทคนิค ที่ อ่า มีอะไรดีๆผมก็จะมาบอกต่อนะครับ ก็ช่วยติดกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ